สวัสดีครับวันนี้ลูกคะแนนพาเพลิน จะ มาแชร์ประสบการณ์การไปฉีดวัคซีนนะครับ วันนี้จะไปฉีดวัคซีนวันนี้ฉีดเข็มแรกนะครับผม ตอนวันนี้บ่าวพีชก็ กำลังจะเดินทางไปครับผม ไปกับรถคู่ใจครับผม จะไปกันนะครับ บ่าวพีชก็ต้องไปอีกเมืองนึงครับผมเพราะตอนลงทะเบียนลงยากลงไม่ได้ครับให้ออฟฟิศลงให้นะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับผม ไปกันเลย ครับผม ตอนนี้ บ่าวเพชรก็มาถึงคลินิกเรียบร้อยนะครับผมคลินิกก็เป็นคลินิกเล็กๆครับผม จองทางโทรศัพท์นะครับลงทะเบียนไว้นะครับก็ลงได้คลินิกนี้นะครับ ก็ เราก็เข้าไปข้างในแล้วครับผมนัดไว้บ่าย 3ครับผมตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2กว่าๆนะครับตามไปดูครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าคลินิกแล้วครับผม ก็ยังไม่กล้าเข้าไปครับผมยังกลัวๆอยู่นะครับผมครั้งแรกที่เรามาครับเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวครับผม รอคิวครับผม ตอนแรกก็จะกลัวหน่อย ครับผม คนก็เยอะนะครับผม รอคิวก่อน รอเรียบร้อยครับผม โมดอนน่าครับผมเข็มแรก ออกไปอธิบายฟังครับผมตอนนี้รอดูอาการก่อนครับ เสร็จแล้วก็นั่งรอดูอาการครับผม15 นาที มานั่งรอกันเยอะเลยครับ ถ่ายมากมาเลยครับหมอดา เรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อย นะครับ เราก็ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังครับผมว่าเหตุการณ์เป็นไงบ้างครับผมการฉีด อาการการดูแลรักษาตัวเองครับผม แต่เราไปแวะข้างทางแล้วก็จะ เล่าอาการให้ฟังครับผม ครับผม หลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ จะมาเล่าให้ฟังครับผมว่าก่อนฉีดแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับผมที่รัฐบาลเกาหลีนี่เขา ดูแลดีครับผมเขาให้ลงทะเบียนทางโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็เราจะพร้อมฉีดวันไหนเดินทางวันไหน เราสะดวกตอนกี่โมงประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ลงทะเบียนไปแล้วก็รอวันอย่างผมนี่ก็ได้แล้วครับผมได้วันมาก็วันนี้ เขานัดตอนบ่าย 3ก็มาบ่าย 3ก็ไปเข้าไปที่คลินิกเขาแล้วก็ เข้าไปที่คลินิกแล้วก็ไป ลงทะเบียน ที่เขาแล้วที่พยาบาลแล้วก็เขาก็จะให้ใบมาให้เราเข้าไปฉีดให้หมอ ก็จะถามว่า มีโรคอะไรไหมมีโรคประจำตัวไหมกินเหล้าไหมสูบบุหรี่ไหมประมาณนี้ครับผมแล้ว ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วครับผม เดี๋ยวก็ พอหมอถามเสร็จแล้วก็ เขาก็ให้เข้าไปให้พยาบาลฉีดก็ฉีดแป๊บเดียวครับผมฉีดไม่ถึง5 วิเลยครับผม ผมนี่ตั้งกล้องถ่ายไม่ทันเลย ก็ได้มา ที่ระลึกแล้วครับผมนี่ ก็ติดอยู่นี่ครับผม ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวครับผม ทุกคนคิดมากกันไปเองกลัวกันไปเองว่า วัคซีนจะไม่ดีอะไรจะไม่ดี แต่ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็เฉยๆครับผม ก็ไม่เป็นไรไม่ปวดไม่อะไรก็ตอนนี้ยังไม่ปวดไม่เป็นอะไรครับผม ก็ตอนเย็นก็อาจจะไม่แน่แล้วครับผม ก็ยังไม่รู้ก็รอดูตอนเย็น ก็พอเราฉีดเสร็จหมอก็ให้ดูอาการอยู่ในคลินิกก่อนนะครับผมว่า ให้ดูอาการก่อน15 นาทีก่อนออกจากคลินิกนะครับผม ก็ ว่าเพชรก็ไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เฉยๆครับผม ดื้อด้านครับผมเป็นเด็กดื้อด้านก็ รอดูตอนเย็นครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครับว่า เขามีมาตรฐานมากครับในการ กระจายวัคซีนให้ประชาชนของเขาครับผมในประเทศเกาหลีนะครับผม แล้วก็เขาทำได้ดีมากครับดีสุดยอดมากครับผมว่าเขาจัดคิวแบบให้ไม่ให้แบบคนเยอะไม่ให้แบบเกิด คลัสเตอร์ไม่ให้เกิดมีแบบการแพร่เชื้อเลยครับผมเพราะว่า ช่วงที่ผมไปบ่าย 3นั้นมีคนแค่ประมาณแค่10 กว่าคน20 คนนะครับผม เพราะว่าเขากระจายไปทุกคลินิกทุกโรงพยาบาลนะครับผม กระจายวัคซีนไปให้ทุกโรงพยาบาลทุกคลินิกให้ ให้แบบประชาชนไม่แออัดเหมือนบ้านเราครับผมบ้านเราต้องไปแย่งกันฉีดต้องอะไร ก็ไม่ได้เปรียบเทียบนะผมแต่ว่าที่นี่เขาบริการดีครับผมแล้วก็เขาให้สิทธิเท่าเทียมกันหมดครับผม คนต่างชาติคน เกาหลีภายในประเทศเขานี่เขาก็ ดูแลครับผม เหมือนว่าเป็นคนในชาติเขาเลย ก็ จากประสบการณ์ตอนนี้ ก็ดีครับผม ก็มาแชร์ประสบการณ์ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็เป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ